วิธีดูแลทีมงานที่ขาดความมั่นใจ ทีมงานที่ขาดความมั่นใจก็คือเวลาที่เราให้งานไปแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกอยากทำค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าพี่คะหัวหน้าคะไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า งานนี้ไม่เคยทำเลยอ่ะไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าลองดูเลย กลัวจะผิดพลาดนะคะ ในใจเนี่ยอยากทำค่ะ แต่ว่ากลัวว่าความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยจะไม่เพียงพอหรือว่าไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้ค่ะ หัวหน้าทีมนะคะ มีหน้าที่ในการดูแลน้องๆนะคะ หรือว่าพี่ๆที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือขาดความมั่นใจดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือหัวหน้าทีมนะคะ ต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจดวงใหญ่ ๆ เลยนะคะ ให้กำลังใจดวงใหญ่ ๆ ให้กับลูกน้องเลยค่ะ ว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ วิธีการให้กำลังใจค่ะไม่ยากเลยค่ะ ก็เพียงแค่พูดถึงผลงานที่ผ่านมานะคะ ที่ทีมงานของเราสามารถทำได้ค่ะ โอ้โหนะคะ ทีมงานก็จะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้ เพียงแต่ว่างานข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเท่านั้นเอง ทีเนี้ยถ้าเราเนี่ยลองให้กำลังใจดูแล้ว แล้วก็จูงใจเขาค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องสามารถที่จะทำได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของเราเลย ผลงานที่ผ่านมาค่ะ แสดงให้พี่เห็นแล้วว่าน้องสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้กำลังใจเขาแล้วค่ะ ความมั่นใจในตัวเขาเองค่ะ จะเพิ่มสูงขึ้นทันที โดยเฉพาะหัวหน้านะคะ ถ้าเห็นความสำคัญแล้วก็ความสามารถของลูกน้องนะคะ เขาจะหัวใจพองโตแล้วมีพลังนะคะ ในการทำงานนั่นเองค่ะ ข้อ 2สำคัญมากนะคะสำคัญพอๆกับข้อแรกเลย เมื่อเขามีกำลังใจแล้วค่ะ ในระยะทางที่เดินทางไปนะคะ ไม่ว่าน้องๆนะคะ จะเจอปัญหาอะไรนะคะ ให้คุณให้กำลังใจเขาเสมอ เพราะคนกลุ่มนี้นะคะเป็นคนที่มีความไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสื่อสารด้วยอะไรก็ช่างที่มีความตำหนิกับเขานิดนึงนะคะ คนที่เขาขาดความมั่นใจเนี่ยหัวใจเขาจะห่อเหี่ยวทันที เพราะฉะนั้นในระหว่างทางนะคะ ก็จงให้กำลังใจให้พลังแล้วก็ให้ข้อแนะนำที่ไม่เป็นการบั่นทอนจิตใจของเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีลูกน้องนะคะ ประเภทที่ขาดความมั่นใจนะคะ ก็ลองนำ2ข้อนี้นะคะนำไปใช้ดูข้อแรกก็คือชื่นชมให้กำลังใจข้อที่ 2 ก็คือแนะนำแบบไม่บั่นทอนนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปในการพัฒนาตนเองนะคะ การนำและความสัมพันธ์ก็อย่าลืมติดตามช่อง Happy Life by Weeranoot นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย